สวัสดีค่ะ ครูพึ่ง Spiritual Happy Coach ค่ะ วันนี้เรามาอ่านเปลี่ยนโลกกันไปกับครูพึ่งกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ The Source รหัสลับ Homo Deus ซึ่งเขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ปรมาจารย์จุนจิตหนึ่งเดียวในโลกค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บทที่สาม ในตอนที่สามแล้วค่ะ ตั้งแต่หน้า แปดสิบเอ็ด ไปจนถึงจบบทนี้ วันนี้เรามาเริ่มอ่านกันด้วยจิตใจที่เบิกบานและอิ่มเอมด้วยความยิ้มค่ะ ไม่ได้ยิ้มให้ใครอื่นเลยค่ะ ยิ้มให้ตัวเราเองนี่แหละค่ะ มันสุดยอดที่สุดแล้วค่ะ อ่า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูพึ่งกันมาเลยค่ะ คุณไม่มีเวลาพร่ำเพ้อและอดควรกับชีวิต คุณสามารถลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวเอง ดังที่ผมกล่าวมาข้างต้น วันนี้เพียงแต่ใช้หัวใจสร้างแรงปรารถนาอันยิ่งใหญ่ และให้แรงปรารถนานี้ เป็นอำนาจที่ดำรงอยู่ซึ่งความรักและความสนุกสนานความดีงาม ความสงบสุขความมีสติปัญญา เมื่อนั้นคุณจะได้เข้าถึงความอุดมสมบูรณ์แห่งจักรวาล ซึ่งจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดาย อย่าใช้ชีวิตแบบใช้ความคิดแบบเพ้อฝัน เชื่อผมเถิด การมีความฝันที่ไม่สอดคล้องกับความจริง จะทำให้ชีวิตไม่มีแก่นสารและไร้สาระ จะทำให้หมดโอกาสใช้ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นมโนภาพของคุณคืออำนาจอันลึกลับของจิตวิญญาณที่คุณจะส่งผ่านความรู้สึกของคุณไปในระดับจักรวาล นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ผมเดินทางในห้วงจักรวาล ผ่านกาลเวลามาพูดคุยกับพวกคุณในวันนี้ ผมยืนยันเสมอว่าจิตวิญญาณเป็นสากล และแท้จริงแล้ว จิตวิญญาณคือปัญญาที่อยู่เหนือกาลเวลา และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้สิ้นสุดลง เมื่อคุณพร้อมแล้วที่จะตื่นจากความหลับไหล คุณจะพบกับความตื่นตัวในระดับจิตวิญญาณสากล ซึ่งทำให้คุณสามารถค้นพบประสบการณ์ความมีอยู่ในระดับของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนี่คือการถ่ายทอดสัญญาณของผมที่ส่งผ่านมายังพวกคุณทุกคน ขณะที่ผมสัมผัสกับการเชื่อมโยงของดอกเตอร์เวนไดเออร์นี้ ผมพยายามตั้งสมาธิอย่างสงบเพื่อให้ตัวเองได้รับสัญญาณของพลังอำนาจที่ครูผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้พยายามสื่อสารถึงผม และสดับตับฟัง สิ่งที่เชื่อมกับผมให้มากที่สุด และเพื่อไม่ให้การถ่ายทอดสัญญาณนี้ตกหล่น ดอกเตอร์เวนไดเออร์กล่าวอีกว่า เมื่อไม่มีอดีตก็ไม่ต้องไปดิ้นรนกับอนาคต จงอยู่กับปัจจุบันขณะนั่นแหละดีที่สุด คุณก็รู้ว่าศาสตร์ลับของชีวิตเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไม่บังเอิญ และความไม่บังเอิญไม่เคยมี ผมยังยืนยันอยู่ในขณะนี้ เช่นเดียวกับสิ่งที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยพูดไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ซึ่งผมก็ยืนยันกับพวกคุณเหมือนเดิมว่าเป็นเช่นนั้นแล เมื่อคุณหลุดพ้นจากความคิด หัวใจของคุณจะหลุดจากความเชื่อผิดๆ หรือความลุ่มหลงในอารมณ์ แล้วพลังอันยิ่งใหญ่ของความรู้แจ้งจะแทรกซึมและเชื่อมโยงจากจักรวาลมาสู่ตัวคุณ ขณะที่ผมสัมผัสกับสิ่งที่ดอกเตอร์เวนไดเออร์สื่อสารมา มีพลังงานบางอย่างแผ่ซ่านไปทั่วกระแสจิต และแผ่ซ่านไปสู่ร่างกายของผม ผมรู้สึกว่าอานุภาพของการเชื่อมโยงนี้ทำให้ผมรู้สึกถึงการสัมผัสกับสัจธรรมสูงสุดอันไร้ขีดจำกัด ผมรู้สึกว่าผมสัมผัสกับคลื่นไฟฟ้าที่แผ่ซ่านเข้าไปสู่เซลล์ในร่างกายเหมือนประจุไฟฟ้าเล็กๆ ที่ไหลไปตามเส้นประสาทจากเซลล์หนึ่งไปสู่อีกเซลล์หนึ่ง และเชื่อมโยงไปสู่กระบวนการภายในกระแสของร่างกายผมทั้งหมด ซึ่งพวกหมอผีสมัยโบราณ ของฮาวายเรียกการเชื่อมโยงนี้ว่า คาฮูน่า เขากระซิบบอกผมว่านี่คือวิธีการเชื่อมโยงถ่ายพลังความคิดจากจักรวาลมาสู่เซลล์ในร่างกายของเรา ผมสัมผัส ถึงกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ พลังงานสายไฟฟ้าอ่อนๆสายหนึ่งไหลอยู่ในความคิดและเข้าไปสู่กระแสจิตของผม ผ่านอะตอมอะมิกดาลาเชื่อมไปยังต่อมไพเนียลที่ท้ายทอย และทะลุทะลวงไปยังกลางหน้าผากของผม คือต่อมพิทูอิทารี ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการสัมผัสกับพลังอำนาจที่เชื่อมโยงกับดอกเตอร์เวนไดเออร์ คุณอย่าไปสงสัยกับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกในขณะนี้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของพลังงาน ดังนั้นเมื่อคุณเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับจักรวาล หรือเชื่อมโยงผม เชื่อมโยงกับผม คุณจะมีความถี่ของคลื่นสนามพลังงานที่ไม่มีรูปร่างทางกายภาพเกิดการเคลื่อนไหวระดับอนุภาคในร่างกายของคุณ ซึ่งเป็นความรู้ในระดับควอนตัมฟิสิกส์เพียงแค่เปิดหัวใจให้กว้าง เช่นเดียวกับทุกคนที่กำลังสื่อสารกับผมในขณะนี้ ขอให้ทุกคนรู้สึกแบบเดียวกับผมว่ากำลังสื่อสารกับดอกเตอร์เวนไดเออร์โดยตรง จงค่อยๆเปิดหัวใจ เปิดสติปัญญา อย่างนอบน้อม เพื่อให้พวกเราได้ใช้การเชื่อมต่อนี้อย่างเบิกบาน ให้รู้สึกถึงความสงบ รู้สึกถึงพลังเร้นลับของจักรวาลที่กำลังสื่อสารกับพวกเรา นึกถึงครูผู้ยิ่งใหญ่ทางจิตวิญญาณ ดอกเตอร์เวนไดเออร์ กำลังสื่อสารกับความรู้สึกของพวกเรา โดยไม่ต้องบังคับ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในความรู้สึกหรือผุดขึ้นในใจ ขอให้พวกเราทุกคนรู้ว่าเป็นพลังงานแห่งความรัก คือปัญญาที่สร้างสรรพสิ่ง ซึ่งนำพวกเราเข้ามาอยู่ในโลกนี้ด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ และด้วยความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ พวกเรากำลังเชื่อมโยงกับต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง หรือ The Source ที่จะทำให้ได้ตระหนักรู้และซาบซึ้งถึงการเชื่อมต่อของพวกเราในขณะ ก็เช่นเดียวกับพวกเราทุกคน เป็นความรู้สึกที่เกินกว่าคำบรรยาย คำสอนของดอกเตอร์เวนไดเออร์ ผมคิดตาม จงอย่าดูถูกพลังอำนาจของดวงวิญญาณ เมื่อคุณประสบปัญหา แล้วคุณไม่ไว้วางใจชีวิต เชื่อมโยงพลังอำนาจแห่งการขับเคลื่อนสู่การสร้างสมดุลให้ชีวิตได้ แต่เมื่อใดที่คุณไว้วางใจในชีวิต ก็เท่ากับว่าคุณไว้วางใจในจักรวาล เมื่อใดที่คุณไว้วางใจในจักรวาล เมื่อนั้นจักรวาล ชีวิต และดวงวิญญาณของคุณจะเชื่อมต่อทำงานผสมผสานสอดคล้องกัน ซึ่งจะช่วยให้คุณบรรลุถึงความสำเร็จ ทั้งปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่จะสิ้นสุดลง จงอย่าตื่นเต้นกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดอกเตอร์เวนไดเออร์ ย้ำกับผมว่า คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าคุณเป็นคนถูก จงอย่าพึ่งพาความปรารถนาดีของคนอื่น แต่จงยึดมั่นกับความเชื่อ เต็มไปด้วยสติปัญญา และจงเชื่อเถิดว่าคุณสามารถดึงดูดสิ่งที่คู่ควรให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ สิ่งที่เคยขาดหายไปในชีวิตจะกลับมาหาคุณ กฎแห่งแรงดึงดูดนี้คือความจริงของจักรวาลที่สอดคล้องกับธรรมชาติสรรพสิ่งของโลก จงสำรวจว่าทุกสิ่งที่คุณคิดไม่ว่าจะมากหรือน้อยในชีวิตของคุณ คุณเพียงแค่รู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วที่จะรู้สึกเชื่อมโยงได้รับและเป็นเจ้าของ เมื่อคุณรู้สึกนะว่าสิ่งนั้นเป็นส่วนหนึ่งของคุณแล้ว คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงมาสู่ชีวิตได้ตลอดเวลา จักรวาลดำรงอยู่ด้วยพลังงานอันเป็นการสอดคล้องผสมผสานระหว่างการดึงดูดเข้าหากัน ซึ่งมีอยู่แล้วในหัวใจของทุกคน ของคุณทุกคน เพียงแต่ต้องทำให้ปรากฏขึ้นในเป็นรูปธรรมหรือวัตถุที่จับต้องได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากความคิดของคุณนั่นแหละ จงเชื่อมั่นและยอมรับ คุณจะได้พบกับพลังในการดึงดูดที่คุณสามารถใช้ได้ทันที ที่สำคัญคุณจงติดต่อกับพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของคุณที่คุณรู้สึกกับจักรวาล เป็นพลังที่ทำให้คุณเป็นอิสระจากความคิด ช่วยทำให้คุณสามารถสร้างมโนภาพอันล้ำลึกให้เกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณมีสติปัญญาอันจัดจ้าน และชัดเจน ความคิดฟุ้งซ่านที่ทำให้คุณทุรนทุรายจะหายไป ถ้าคุณพบว่าคุณกำลังบ่นให้คนอื่นฟัง จงจำไว้ว่าเสียงที่คุณบ่นคือการสะท้อนความคิดภายในของคุณ ให้ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นคุณต้องสลายมันไป จงอย่าให้คุณค่ากับความคิดลบ หรือความรู้สึกขัดข้องใจ เพราะจะทำให้อัตตาหรือความโง่เขลามามีอิทธิพลต่อจิตใต้สำนึกของคุณ จงทำตัวราวกับว่าสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามานั้นมีอยู่ในชีวิตของคุณแล้ว และสิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณสามารถเชื่อมโยงได้ คือความเบิกบาน คือความสำเร็จ คือชีวิตที่สดชื่น คือชีวิตที่มีชีวิตชีวา และจักรวาลกำลังสั่นสะเทือนความปรารถนาของคุณ ให้ออกมาเห็นผลลัพธ์ในระดับวัตถุธาตุ หรือระดับของสิ่งที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ ถ้าคุณต้องการจะร่ำรวย จงคิดว่าคุณร่ำรวยและทำตัวให้ในแบบนั้น นั่นคือความรู้สึกที่ทุกคนจะต้องทำ สำนึกรู้คุณต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ สัมผัสถึงความรู้สึกขอบคุณ รู้สึกถึงความอิ่มเอม รู้สึกว่าคุณมีอยู่จริง ที่สำคัญคุณต้องรู้สึกว่าไม่ได้ขาดแคลน คุณต้องรู้สึกว่าอิ่มเอม และร่ำรวยจริงๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จกับชีวิตที่คุณปรารถนาได้อย่างง่ายดาย ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ดอกเตอร์เวนไดเออร์พยายามถ่ายทอดสัญญาณกับผม และยังกล่าวถึงการท่องเที่ยวในจักรวาลว่าผมเดินทางด้วยจิตวิญญาณ แม้จักรวาลกว้างใหญ่และไร้ขอบเขต แต่เป็นหนึ่งเดียวกับหัวใจและดวงวิญญาณของผม และเป็นหนึ่งเดียวกับดวงวิญญาณของพวกคุณทุกคน จงบอกกับดวงวิญญาณของคุณ เหมือนที่ผมกำลังรู้สึกอยู่ขณะนี้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อท่องเที่ยวไปในจักรวาลไร้ขีดจำกัดอันไพศาลนี้ คุณจะรู้สึกเช่นเดียวกับผมว่าเราต่างมีสภาวะที่เป็นหนึ่งเดียวกับดวงวิญญาณของตัวเราเอง และเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าการสื่อสารในขณะนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด ผมทำสมาธิอีกครั้ง และพยายามรับฟังดอกเตอร์เวนไดเออร์ว่าสื่อสารมาถึงผมอย่างไรบ้าง เพื่อที่ผมจะได้ถ่ายทอดสัญญาณลึกลับนี้ให้กับพวกเราทุกคนต่อไป ขอให้พวกเราตั้งใจทำสมาธิร่วมกัน และตั้งใจฝึกฝนกระบวนการแรงดึงดูดตามที่เราปรารถนา ซึ่งเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่สำคัญ เป็นพลังอำนาจที่เราเป็นผู้สั่นสะเทือนขึ้นมาด้วยตัวเราเอง ขอให้เรารู้ว่าพวกเรากำลังเชื่อมโยงกันกับกระแส พลังอันยิ่งใหญ่ของชีวิตเมื่อผมเชื่อมกับดอกเตอร์เวนไดเออร์ พวกเราทุกคนก็กำลังเชื่อมกับดอกเตอร์เวนไดเออร์เช่นเดียวกับผม นี่คือพลังอำนาจที่ไหลลื่นจากจักรวาลมาสู่ตัวเรา และขอให้ทุกคนได้รับรู้ ความรู้สึกนี้เช่นเดียวกัน เป็นความรู้สึกที่ล้ำลึก เป็นความรู้สึกที่คู่ควรและได้รับทุกสิ่ง เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรู้สึกว่ากระบวนการมีชีวิตเป็นเรื่องเร้นลับมหัศจรรย์ที่ทำให้พวกเราสามารถใช้ชีวิตอย่างเกษมสันต์ พบกับความรุ่งเรืองและไร้ขีดจำกัด เปลวไฟในหัวใจจะถูกจุดให้ลุกโชนขึ้น และสว่างไสวดุจดั่งดาวฤกษ์ที่ทอแสงอยู่บนท้องฟ้าจนปลดปล่อยความต่ำต้อยและความไร้คุณค่าในตัวเองออกไปจากความรู้สึก เพราะนั่นไม่ใช่ความจริง เป็นเพียงมายา คุณค่าในตัวเรามาจากตัวเรา มาจากสิ่งที่เราเป็น มาจากการกระทำของเรา จงอย่าเข้าใจโดยไม่มีข้อสงสัย และหลุดพ้นจากความรู้สึกบางอย่างที่กดดันเรียกร้องกับตัวเอง จนทำให้ใจของเรารู้สึกเจ็บปวด จงยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข จงรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเราเองอย่างชัดเจนที่สุด คุณค่าของการใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้อย่างไม่อิจฉาริษยา รู้สึกผิด กลัว เจ็บปวด หรือแม้แต่ความรู้สึกต่อต้านและปฏิเสธตัวเองอย่างไม่รู้ตัว ซึ่งทั้งหมดนี้คือด้านมืดที่พยายามครอบงำเรา การยอมรับในตัวเองไม่มีอะไรมากไปกว่าการเปลี่ยนความคิดและความรู้สึก การที่เรา จะเป็นอิสระจากความคิดได้ ก็คือการไม่หลอกตัวเอง ซึ่งเป็นการขจัดอัตตาที่เกิดขึ้นจากภายในของเรา ที่เกิดจากความต้องการการยอมรับจากคนอื่น เราเองต้องการการยอมรับจากผู้คนจากสังคม เมื่อใดก็ตามที่เรายอมรับตัวเอง เราจะพูดกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์สุจริตว่าฉันคือสิ่งที่ฉันเป็น ฉันยอมรับมัน ฉันเป็นในสิ่งที่ฉันเป็น และสิ่งที่ฉันเป็นคือตัวฉัน เมื่อพูดกับตัวเองได้อย่างนี้ เมื่อนั้นเราจะพบว่ากับคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง นี่คือรางวัลที่จักรวาลกำลังเชื่อมโยงสื่อสารเข้าสู่หัวใจของเรา การที่เราไม่ต่อต้าน ความรักและความดีงาม จะทำให้เข้าถึงสภาวะอนุภาคแห่งจักรวาล หรืออนุภาคของพระเจ้าได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากผมเป็นชาวพุทธ จึงอาจไม่ได้พูดคุยกับพวกเราตามความเชื่อทางศาสนา แต่เป็นการอธิบายถึงสิ่งที่ผมสื่อสารและเชื่อมโยงจากจักรวาลมาสู่ตัวผมเอง โดยผ่านครูผู้ยิ่งใหญ่ คือดอกเตอร์เวนไดเออร์ สำหรับพวกเราที่เชื่อมโยงถ่ายทอดสัญญาณของผม ต้องขอบอกว่าพวกเรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของดอกเตอร์เวนไดเออร์ ซึ่งเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ทางจิตวิญญาณของโลก ซึ่งล่วงลับไปแล้ว การที่ผมพยายามอธิบายทั้งหมดนี้เพื่อให้เข้าใจความจริงของการ channeling หรือการเชื่อมสัญญาณที่ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราได้เลือกใช้ชีวิตที่เป็นอิสระจากโลกใบเก่า เลือกยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในการเชื่อมโยงในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ใครก็ตามที่อ่านหนังสือเล่มนี้ไม่ว่าในวินาทีนี้และอีก สามสิบ ปีข้างหน้า หรืออีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า ขอให้รู้เถิดว่าไม่ใช่ความบังเอิญ แม้ว่าผมอาจไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้ว เช่นเดียวกับดอกเตอร์เวนไดเออร์ แต่สิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดสัญญาณให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อไป ผมศรัทธาในปัญญาของจักรวาล ผมเชื่อว่าสิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความดิ้นรนและสับสนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุด ผมไม่ตำหนิโชคชะตา ไม่ตำหนิความโชคร้าย ไม่ตัดพ้อหรือโอดครวญใดๆ และไม่ให้ความสำคัญกับความโชคดีที่เกิดขึ้น ผมมองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต แต่สิ่งสำคัญ ที่ผมได้เชื่อมต่อกับพวกเรา เพื่อบอกความจริงว่าผมอยากใช้ช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ถ่ายทอดสัญญาณกับครูผู้ยิ่งใหญ่ หรือจิตวิญญาณบางดวงที่ได้มาจาก ที่ได้จากโลกนี้ไปแล้ว ให้พวกเขาเหล่านั้นได้มาสื่อสารถ่ายทอดประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ทางด้านจิตวิญญาณให้กับพวกเราทุกคน ผมอยากจะบอกว่าเราต้องไม่ยอมรับความรู้สึกผิดเข้ามาในชีวิตของเราอย่างเด็ดขาด เราจะไม่จมปลักอยู่กับความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นในอดีต นี่คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในหัวใจของผม และการโทษตัวเองหรือรู้สึกผิดไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ การเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีต ฝึกฝนที่จะแก้ไขความผิดพลาดนั้น และทำวันนี้ให้ดีที่สุดต่างหาก คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และยอมรับตัวเอง ไม่ว่ารู้สึกไม่ดีหลังจากทำสิ่งใดลงไปก็ตาม ไม่จำเป็นต้องไปตัดสินกับผู้กับ ไม่จำเป็นต้องไปตัดสินหรือรู้สึกผิดกับมันอีก เพราะยิ่งรู้สึกผิดมากเท่าใด ก็ยิ่งคิดกับ ก็ยิ่งติดกับและจมอยู่กับความซึมเศร้านั้นไปตลอดอย่างไม่มีวันสิ้นสุด จงให้อภัย และใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าที่แท้จริงก่อนจากโลกนี้ไป จงอย่ามัวโทษตัวเอง หรือมีความรู้สึกแย่กับตัวเอง เพราะจะไม่มีโอกาสค้นพบชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราเอง เมื่อใดที่มีความรู้สึกย่ำแย่ คิดว่าตัวเองไม่มีค่าพอที่จะรับสิ่งดีงาม หรือไม่ได้รับพรจากจักรวาล รวมถึงความรู้สึกผิดนี่แหละ คือการกระทำของจิตใต้สำนึกในทางลบ ที่จะดึงดูดสิ่งที่เราส่งออกไปให้กลับเข้ามามากขึ้น ยิ่งซึมเศร้ามากเท่าใด ยิ่งทุกข์มากเท่าใด นั่นหมายความว่าเราได้สิ่งส่งสิ่งนี้ออกไปสู่จักรวาล เพื่อให้จักรวาลรู้ว่าเราต้องการสิ่งเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว เป็นการปฏิบัติการทางจิตในแบบออโต้ไพลอต ซึ่งในที่สุดจะยิ่งได้รับความรู้สึกนี้กลับมาสู่ชีวิตมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นจงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในวินาทีนี้ ถือว่าความผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียน แล้วเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่น กล้าหาญ ไม่ว่าสิ่งใดใดที่กระทบกระทั่งหัวใจของเราจงดูแล จนดูเลวร้ายหรือรุนแรงขนาดไหนก็ตาม จงยกโทษให้กับตัวเอง จงรู้สึกว่าเราสามารถมอบความรักให้กับตัวเองได้อย่างไม่มีเงื่อนไข จงรู้สึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ จงรู้สึกกับหัวใจที่บริสุทธิ์ แล้วจะรู้สึก ว่าทุกบทเรียน ที่เข้าที่เกิดขึ้นในชีวิตคือบทเรียนที่มีคุณค่า ถ้าเป็นชาวคริสต์จะรู้สึกว่าเราได้รับการยกโทษจากพระเจ้า ถ้าเป็นชาวพุทธก็หมายถึงเรากำลังชำระล้างจิตวิญญาณของเราให้บริสุทธิ์ แล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และมีคุณค่าได้อย่างแท้จริง เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราต้องเรียนรู้ประสบการณ์ที่ล้ำลึกนี้ และเป็นสิ่งสำคัญมากที่ต้องบอกกับตัวเองว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเลิกจมปักอยู่กับการตำหนิตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะสลายความทุกข์ทรมานจากความรู้สึกผิด ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะไถ่บาปจากความติดคิดลบที่เกิดขึ้นกับตัวเองในแต่ละวัน ชีวิตไม่ได้เป็นไปเช่นนั้น ความทุกข์ทรมานที่ทำให้คุณผมและพวกเราทุกคนจมปลักอยู่กับความหวาดกลัว ไม่ใช่วิธีการที่ทำให้ชีวิตของเราก้าวเดินต่อไปสู่อนาคต หรืออยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข ดังนั้นเราทุกคนจึงต้องกลับมารักและศรัทธาตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อยกระดับไปสู่ความรู้สึกที่เหนือกว่าและคู่ควรกว่า ถ้าเราให้อภัยกับตัวเองไม่เป็น เราก็แค่เรียนรู้ความมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ และไม่ติดยึดอยู่กับความคิดที่เกิดในอดีต ความรู้สึกที่เกิดหรือดับไปแล้ว คือการชำระล้างบาปที่เราทำได้โดยธรรมชาติ นั่นแหละคือสิ่งที่วิเศษที่สุด สิ่งที่ผมมักสัมผัสได้จากดอกเตอร์เวนไดเออร์อยู่เสมอก็คือ เรียนรู้ชีวิตด้วยความรักและความเมตตา เมื่อเราเปิดหัวใจอย่างแท้จริง เราจะเห็นคุณค่าในตัวเอง ขณะที่เลิกหมกมุ่นกับความรู้สึกเจ็บปวด และพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเองอย่างไม่รู้ตัว เราจะค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของตัวเราเอง ด้วยความละเอียดอ่อนแห่งสติปัญญา ด้วยความรู้แจ้งแห่งชีวิต เราจะสามารถเป็นอิสระจากอัตตาหรือความคิดลบ และหลุดพ้นจากความอ่อนแอ เรากำลังเจ็บป่วย เจ็บปวดเพราะเราอ่อนแอ เรากำลังรู้สึกผิดเพราะรู้สึกว่าชีวิตถูกตัดสิน และผู้ที่ตัดสินให้เราจมปลักอยู่กับความเจ็บปวดจากเรื่องราวในอดีต จนกลายมาเป็นบาดแผลในหัวใจที่เกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา คนผู้นั้นก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ถึงเวลาแล้วที่จะเยียวยาหัวใจของตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่จะตัดขาดจากรอยแผลเก่าในอดีต ถึงเวลาแล้วที่จะกลับมารักตัวเองอย่างไม่มีขีดจำกัด จงเลิกหมกมุ่นกับความเจ็บปวด เลิกคิด เลิกติดกับอยู่กับความเชื่อผิดๆที่ทำให้หัวใจต้องเศร้าหมอง จงเลิกต่อต้านความรัก ความดี หรือความร่ำรวย อย่าปฏิเสธชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาส เต็มไปด้วยแบบฝึกหัดและบทเรียนของดาวเคราะห์ดวงนี้ ที่ทำให้เราสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกถึงคุณค่าของชีวิต และอิสรภาพอันยิ่งใหญ่ของดวงวิญญาณอย่างลึกซึ้ง เราจะสามารถดึงดูดสิ่งที่พึงปรารถนามาสู่ชีวิตได้อย่างไม่มีขีดจำกัด สิ่งสำคัญที่สุด เราจะต้องสื่อสารกับจิตวิญญาณของตัวเองอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือแรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่ผม ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนี้ไปสู่พวกเราทุกคน ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเติมเต็มความรู้สึกของชีวิตให้เปี่ยม ล้นด้วยพลังปัญญา ถึงเวลาแล้วที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความรู้สึกไม่มีคุณค่า ถึงเวลาแล้วที่เรา จะต้องส่งพลังของความรักและการให้อภัยออกจากหัวใจของเรา ไม่เพียงแต่ให้อภัยตัวเองเท่านั้น ยังให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา จงเติมเต็มความรักในให้เต็มหัวใจ แล้วถ่ายทอดความรักนั้นออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีประมาณ เพราะความรักอันแสนวิเศษนี้จะสั่นสะเทือนหัวใจของเราให้เลื่อนลั่นไปทั่วจักรวาล การสั่นสะเทือนเช่นนี้ คือการสั่นสะเทือนอานุภาพอันมหัศจรรย์ของชีวิตที่จะทำให้ค้นพบความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ของดวงวิญญาณได้อย่างง่ายดาย ว้าว ครูเพิ่งอ่านจบแล้วในบทที่สามหน้าที่หนึ่งร้อยค่ะ ในที่สุดแล้วค่ะ กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่กับความอุดมสมบูรณ์นะคะ วันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนให้ได้ก้าวข้าม ขีดจำกัดของตัวเองและได้ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองค่ะ และขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณที่เข้ามารับฟังติดตามนะคะ คุณช่างยอดเยี่ยม แล้วมาพัฒนาจิตพัฒนากายให้ให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณครูในตัวครูพึ่งด้วย ที่ยังคงยืนหยัดอ่านหนังสืออยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณ ขอบคุณท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขที่อนุญาตให้อ่านหนังสือของท่านอาจารย์แบ่งปันให้ผู้คนได้ ขอบคุณตัวเองที่เป็นแสงสว่างด้วยเช่นกันกับการอ่านออกเสียงให้ผู้คนฟัง คนที่ได้รับคนแรกเลยคือครูพึ่งเลยค่ะ แล้วมันก็จะแผ่กระจายออกจากหัวใจของครูพึ่งไปทั่ว ขอบคุณนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ